สวัสดีครับผม คลิปนี้เป็นคลิป เจาะน้ำมันยางนาครับ จะมีอุปกรณ์ สว่านครับ สว่านไฟฟ้า ดอกนี่สี่หุนครับ ดอกฟ้านี่สี่หุน อุปกรณ์เป็นขวดครับ ขวดสำหรับ ใส่น้ำมันยางยางนา พอ สำหรับ ต่อเขาหู้ที่เขาเจาะแล้วเพื่อสิตรงน้ำมันครับ สี่อัน แล้วก็ค้อน แล้วก็ปูสำหรับตอก เจาะเลยนะครับ ต้นนี้สิเจาะประมาณ สี่ขวดครับ ประมาณนี้ครับ เกือบเลยนะครับ ในการ เจาะเข้าไปจนสุดสว่างหมดแล้วครับ แล้วก็ทำการตอก คอเข้าไปในรูนี่ครับ แล้วก็ตะปู มัดใส่กับ เชือก ฟางมัดใส่กับปากขวดครับ ใส่เข้าไปในท่อนี่ครับ ตอกตะปู เป็นการเซตครับในการเจาะน้ำมัน ต้นนี้จะเจาะอยู่สี่ขวดครับ ประมาณนี้ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ เดี๋ยวคลิปสียาว